ชาวอุดรเป็นคนขยัน
สวัสดีค่ะกลับมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจออนซอนอุดรค่ะมท.2 ลงพื้นที่จังหวัดอุดรธานีเพื่อมอบนโยบายในการลดอบายมุขให้กับข้าราชการสังกัดกระทรวงมหาดไทยในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือพลตำรวจโทชัดกุลดีลกรัฐมนตรีซอยว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานประชุมมอบนโยบายให้แก่ปลัดจังหวัดนายอำเภอและผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือโดยกระทรวงมหาดไทยกำหนดให้มีโครงการลดอบายมุขสร้างสุขให้สังคมตลอดจนการอำนวยความเป็นธรรมแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบซึ่งจำเป็นต้องอาศัยความเข้าใจและการประสานความร่วมมือในการปฏิบัติงานของผู้เกี่ยวข้องในระดับพื้นที่เป็นสำคัญโดยเฉพาะอย่างยิ่งข้าราชการฝ่ายปกครองและตำรวจจึงได้กำหนดให้มีการประชุมมอบนโยบายขับเคลื่อนภารกิจของรัฐบาลขึ้นโดยมีปลัดจังหวัดนายอำเภอและผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจำนวน 20 จังหวัด 322 อำเภอรวมจำนวน 664 คนเข้าร่วมรับฟัง โดยโครงการนี้เป็นนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลในการแก้ไขความเดือดร้อนของประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งการปราบปรามผู้มีอิทธิพลรวมไปถึงการลดอบายมุขและสิ่งยั่วยุของเยาวชนเรากลับมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจออนซอนอุดรกันได้ใหม่ฮอดอุดรเบิงออนซอนอุดรเด้อสวัสดีค่ะ
ชาวอุดรเป็นคนขยัน